สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ 3 เหรียญ 5 เหรียญ 3 ไม้เท้า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในตอนนี้คุณกำลังวางแผนชีวิตให้กับตัวเอง วางแผนในอนาคตให้กับตัวเอง หลังจากที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายรอ ฝ่ายร้องขอโอกาส ฝ่ายร้องขอสิ่งต่างๆจากคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรัก หรือแม้กระทั่งการทำอะไรให้กับคนเหล่านั้น โดยที่ไม่เคยคิดถึงตัวเองเลย ในตอนนี้คุณกำลังเปลี่ยน mindset เปลี่ยนทัศนคติ เลือกเปลี่ยนที่จะเป็นฝ่ายรอหรือฝ่ายให้ กลับมาเป็นฝ่ายที่วางแผนและทำอะไรเพื่อตัวคุณเอง บางคนอาจกำลังวางแผนที่จะไปท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือไปทำงานต่างประเทศ บางคนอาจกำลังคิดเรื่องการโยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายที่ทำงาน เพื่อทำให้อนาคตของคุณมีความมั่นคงและมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าเดิม ในตอนนี้คุณจะไม่รอโชคชะตา ไม่รอความช่วยเหลือจากใคร และไม่พร้อมที่จะเป็นเดอะแบกให้กับใครอีกต่อไปแล้ว คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคตของตัวคุณเอง นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขากันนะคะ Justice ไพ่ Justice ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก ในตอนนี้คนคนนี้เขากำลังรู้สึกผิดและสำนึกผิดกับคุณ ไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรกับคุณมาก็ตาม จะรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเคยทำผิดกับคุณ จนทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ ในตอนนี้คนคนนี้กำลังรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเอง รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยได้ทำกับคุณ ถ้าหากเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ ในตอนนี้เขาก็รู้สึกผิดมาก และส่วนหนึ่งที่ทำให้เขากลับมารู้สึกผิดกับคุณในช่วงเวลานี้นั่นก็คือ เขาได้รับสิ่งเดียวกับที่เคยทำกับคุณ คนคนนี้อาจกำลังถูกทรยศหักหลัง อาจกำลังได้รับความไม่ยุติธรรมในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับการทำงาน ความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ตาม ในตอนนี้เขาได้รับบทเรียนอย่างแสนสาหัส ได้เข้าใจถึงหัวอกของคนที่มีความเจ็บปวดและถูกทำร้ายอย่างหนัก เขาเลยคิดถึงคุณ คิดถึงการกระทำที่ตัวเขาเคยทำกับคุณ และสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำเอาไว้ คนคนนี้กำลังชดใช้เวรกรรมและได้เจอสิ่งเดียวกับที่คุณทำ มันเลยและได้เจอสิ่งเดียวกับที่เขาเคยทำกับคุณ มันเลยทำให้เขารู้สึกผิดกับคุณและอยากขอโทษคุณ 9เหรียญ ในตอนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณเป็นคนที่เหมาะสมที่จะได้รับการทนุถนอมและดูแล เขาอาจจะเคยละเลย เขาอาจจะเคยมองไม่เห็นสิ่งดีๆที่คุณมี คุณอาจจะยอมลดศักดิ์ศรีตัวเอง ยอมลดเกียรติ ยอมลดคุณค่าของตัวเอง เพื่ออยู่ในความสัมพันธ์นี้ เพื่ออยู่กับเขา ทั้งๆที่ตัวคุณเองมีทุกอย่างเหนือกว่าเขา แต่คุณพยายามเลือกที่จะมองข้ามสิ่งปัจจัยภายนอก แล้วพยายามที่จะเข้าใจความคิดของเขาและยอมรับตัวตนของเขาให้มากที่สุด แต่ตัวเขาเองกลับไม่เคยเห็นสิ่งดีๆที่คุณทำให้กับเขา กลับไม่เคยเห็นการพยายามที่คุณพยายามเพื่อเขา เขามีแต่ทำร้ายจิตใจคุณและทำให้คุณรู้สึกแย่ ซึ่งในตอนนี้พอเขาได้รับโทษทัณฑ์ได้รับเวรกรรมหรือเจออะไร ที่ทำให้เขาเข้าใจถึงความเจ็บปวดเสียใจที่เคยทำกับคุณ มันเลยทำให้เขาเพิ่งมามองเห็นว่าคุณมีคุณค่า มองเห็นว่าคุณเป็นคนที่ควรได้รับการทนุถนอม และในตอนนี้เขารู้สึกเสียดายมากที่เขาไม่สามารถอยู่ข้างๆคนที่มีคุณค่าแบบคุณได้ Hierophant มันขึ้นมาทั้ง Justice และ Hierophant นะคะ จ๋ามองว่าคนคนนี้ได้เข้าใจถึงความเจ็บปวดเสียใจของคุณในวันนั้นอย่างดีที่สุดแล้วณตอนนี้ เขาอาจจะได้เจอสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าที่เขาทำกับคุณ ถ้าหากคุณเคยภาวนาเคยขอร้องอ้อนวอนให้คนคนนี้เข้าใจความเจ็บปวดแบบที่คุณเจอมา ในตอนนี้ขอให้คุณรู้เลยนะคะว่าเขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกความเจ็บปวด ทุกความเสียใจในแบบที่คุณเจอแล้ว เขาได้รับเวรกรรม ได้เจอสิ่งเหล่านั้นแล้ว และในตอนนี้เขารู้ซึ้งแล้วว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณมันเลวร้ายแค่ไหน เพราะคุณเป็นคนที่ดีที่สุด ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาอย่างมากมาย ในขณะที่เขาได้เจอความหลอกลวง เจอการโกหก เจอเวรกรรม เจอสิ่งเดียวกับที่ทำกับคุณ โดยที่เขายังไม่เคยทุ่มเทและทำอะไรเหล่านั้นเท่ากับที่คุณเคยทำให้กับเขา เขายังรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจขนาดนี้ แล้วคุณล่ะ คุณที่ทำทุกอย่างให้กับเขามากมายเหลือเกิน คุณจะเจ็บปวดและเสียใจแค่ไหน ในตอนนี้มันเลยทำให้เขารู้สึกผิด รู้สึก ซาบซึ้งรู้สึกถึงผลของการกระทำของตัวเอง และอยากขอโทษคุณอยากจากใจจริงๆ The Sun เวลาที่เขาคิดถึงคุณนะคะ คุณยังเป็นความสุข ความสดใส คุณยังเป็นแสงสว่างในชีวิต ช่วงเวลาตั้งแต่เขาได้ชดใช้เวรกรรม ได้เจอการกระทำแบบเดียวที่เขาทำกับคุณ เขามีเวลาอยู่กับตัวเอง และคิดถึงคุณ คิดถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณมอบให้กับเขา เขาเพิ่งรู้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณพยายามทำ พยายามพูดกับเขา มันคือความหวังดีกับตัวเขา คุณไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวคุณเลย การที่คุณคอยบ่นเขา คอยเตือนสติเขา นั่นเพื่อคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ทำอะไรแล้วคิดถึงตัวเองมากขึ้น วันนั้นเขาอาจจะรำคาญ เขาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับคำพูดและการกระทำของคุณ แต่ในวันนี้พอเขาคิดย้อนไป เขารู้สึกว่ามันเป็นความอบอุ่น มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับจากใครๆเลย คุณคือคนเดียวที่จะทำให้ชีวิตของเขาเจริญก้าวหน้าได้ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เขาคิดคือ เขาอยากกลับมาขอโทษ ขออภัย และขอโอกาส และที่สำคัญ เขาอยากจะมากลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ ถ้าหากคุณกับเขาเป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว คนคนนี้จะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้ง และอยากจะขอคุณมีลูก หรืออยากจะมีลูกกับคุณ แต่ถ้าหากคุณกับเขายังไม่ได้มีเป็นครอบครัวกัน เป็นแค่แฟนคนรักหรือคนคุย คนคนนี้จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อทำให้อนาคตของคุณกับเขามันสามารถพัฒนาไปเป็นครอบครัว ไปเป็นความรักที่อบอุ่นในอนาคตให้ได้ The Lover คนคนนี้นะคะ ในตอนนี้เขาต้องการคุณมาก ไม่ว่าจะเป็นการต้องการทางด้านร่างกายหรือจิตใจก็ตาม เขาต้องการการเยียวยา ต้องการการขอโทษ ต้องการการให้อภัยจากคุณ ในตอนนี้เขาคิดถึงแต่คุณตลอดเวลา ถึงคุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้ หรืออาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีทางเป็นจริง เพราะคุณยังเห็นเขามีความสุข บางทีเขาก็ยังไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นไปแล้ว แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่าสิ่งที่คุณเห็นมันไม่ได้เป็นทุกอย่างอย่างที่คุณคิด บางคนเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกผิดกับคุณ แต่บางคนถึงแม้เขาจะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครก็ตาม ตอนนี้ภายใต้ความสวยงามที่คุณมองเห็น เขาอาจกำลังทุกข์ใจและเสียใจและอาจกำลังถูกทำแบบเดียวกับที่คุณเคยโดนมาก็ได้ ส่วนบางคนที่อาจจะตัดจบเลิกลากับมือที่3หรือคนที่3ไปแล้ว ในตอนนี้สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขานึกก็คือการอยากกลับมาหาคุณ การอยากกลับมาสร้างครอบครัว และในตอนนี้เขาโหยหาคุณมาก เขาอยากได้กำลังใจกำลังกายจากคุณ คนคนนี้ตั้งใจอย่างแน่แน่วนะคะว่าเขาจะโฟกัสที่คุณแค่คนเดียว หลังจากนี้สายตาของเขาจะมีเพียงแค่คุณ และจะไม่หวั่นไหวไปกับผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนอีกต่อไป สี่เหรียญ คุณยังเป็นสิ่งมีค่าที่เขายังกอดเก็บรักษาเอาไว้และยังไม่พร้อมจะเสียไปหรือยังไม่พร้อมจะปล่อยไป คุณยังเป็นเหรียญที่อยู่ในอกเขา ดังนั้นเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาคุณเอาไว้ ถึงแม้คุณจะหลุดลอยหลุดมือเขาไปแล้วก็ตาม แต่คนคนนี้ตื่นรู้จากการโดนกระทำมาด้วยตัวของเขาเอง ตื่นรู้ด้วยตัวเอง ดังนั้นความคิดการกระทำและทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนี้ มันจะผ่านการวิเคราะห์ ผ่านการกลั่นกรองมาจากสมองและความรู้สึกของเขาจริงๆ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณหรือทำอะไรให้คุณเห็น ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่ามันมาจากความตั้งใจจริงที่อยากแก้ไขปรับปรุงและทำทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น คนคนนี้จะกลับมาทำทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ 6 ดาบ และเขาจะกลับมาทำให้ความรู้สึกเสียใจทุกข์ใจในใจของคุณ คนที่มีคุณค่ามากที่สุดของเขาจางลง เขารู้ดีนะคะว่าบาดแผลที่เขาทำไว้กับคุณ มันอาจจะไม่หายไป 100% แต่เขาจะพยายามกลับมาเยียวยา ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเห็นใจ ด้วยความรักของเขา เขาจะทำให้บาดแผลของคุณมันจางลงและหายไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ไม่ว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขาหรือคุณจะเกรี้ยวกราดด่าทอกับเขา เขาจะก้มหน้ารับฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูด เพราะเขาสำนึกแล้วว่าการที่คุณเป็นแบบนี้ในตอนนี้ มันมาจากการกระทำของตัวเขาเอง ดังนั้นเขาต้องรับให้ได้กับความเป็นคุณ เพราะเขาเป็นคนที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ แล้วเขาจะกลับมาเยียวยาทำให้คุณกลับมาเป็นคนเดิม คนที่มีความสดใส คนที่มีความรักให้กับเขาอย่างแท้จริงเขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้คุณเห็นด้วยตัวของเขาเองนะคะ คนคนนี้กำลังวางแผนที่จะกลับมาในชีวิตของคุณ ภายใน 3 วัน 3 เดือน หรือ 3 สัปดาห์นับจากนี้ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขา เขาจะอาจจะให้เพื่อนหรือมีคนกลางเข้ามาเป็นตัวเชื่อมระหว่างคุณกับเขา หรืออาจจะมีเรื่องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ทักมาหาคุณ ด้วยการยังไม่เข้าถึงประเด็นของความสัมพันธ์แต่จะพยายามชวนคุณพูดคุยในเรื่องอื่นก่อน ถ้าหากเขามีตัวกลางที่เชื่อมคุณกับเขาได้ เขาจะขอให้คนนั้นเป็นตัวกลางในการทำให้คุณกับเขาได้มาพูดคุย ได้มาเจรจา ได้มาปรับความเข้าใจกัน แต่ถ้าเขาติดต่อมาด้วยตัวเขาเอง เขาจะชวนคุณพูดคุยในเรื่องทั่วไปก่อน แล้วถึงจะเข้าในเรื่องความสัมพันธ์ทีหลังนะคะ The Star คนคนนี้เขายังหวังนะคะว่าความรักของคุณกับเขามันจะยังสดใสสว่างสดใส ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขามันจะสามารถผสานเป็นหนึ่งเดียวกันได้อีกครั้ง เขายังคาดหวังว่าในใจคุณยังจะรักเขา ในใจคุณยังจะเหลือเยื่อใยให้กับเขา และเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ได้ 1ไม้เท้า พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ คนคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง เริ่มต้นทำทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง และจะทำให้คุณกลับมาเชื่อมั่นมั่นใจในความเป็นเขา ให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ ว่ามันสามารถเริ่มต้นใหม่และไปต่อได้ในอนาคต และไพ่ใต้สำรับคือไพ่สี่ไม้เท้า การกลับมาในครั้งนี้จ๋ามองว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่คุณจะให้โอกาสเขา และมันเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไปสู่การสร้างครอบครัว ไปสู่การแต่งงาน การลงหลักปักฐาน และการมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในอนาคต คุณกับเขาจะต้องกลับมาเป็นเนื้อคู่กันอีกครั้ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าจะอยากไปต่อกับคนคนนี้หรืออยากหยุด คุณยังสามารถเป็นคนที่ตัดสินใจและเลือกได้ คนคนนี้พร้อมแล้วที่จะกลับมาและทำทุกอย่างเพื่อคุณ เดือนที่มีโอกาสเกี่ยวข้องนะคะ ที่อาจจะเป็นราศีของเขา คือราศีตุล ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีกุม ซึ่งอาจจะเป็นเดือนเกิดของคนคนนั้นของคุณก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสเกี่ยวข้องกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ เรามาดูกันว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู คนที่เกิดวันที่ 5 15 25 คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 คนที่เกิดวันที่ 14 24 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ